ก็สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ที่สวนไผ่นะครับ สวนไผ่ของพ่อนะครับที่ปลูกไว้นะครับ ก็แต่ก่อนนะครับ ไผ่พวกนี้เราเอามาจากกรมป่าไม้มันมีการแจกนะครับ จากกรมป่าไม้แล้วก็มาทำการปลูกเป็นร่องเป็นแถวเป็นแถวไว้อย่างเงี้ยแต่ละชนิดแต่ละชนิดใช้งานไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็พวกไผ่กิมซุงพวกเนี้ยที่มันเป็นลำใหญ่ๆถ้าลำแก่ๆมากๆ เราสามารถใช้ไปเป็นเสา อะไรก็ได้ที่มันอยู่ในร่มในอะไรเนี่ยไม่โดนแดด หรือว่าโดนแดดมันเขาก็ทนกว่าพวกไม้ยูคานะครับ แล้วก็ใช้ไปเป็นเสาศาลาในน้ำหรือว่าเป็นกระท่อมที่เขาทำสร้างขายกันนะครับได้ ส่วนพวกไผ่ซางมนพวกนี้เราสามารถใช้ลำแล้วก็ไม้ไผ่เขียวพวกนี้ครับสามารถใช้ลำในการ ก่อสร้างนั่งร้านหรือว่าเป็นพวก อะไรนะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์จักสานอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการก่อสร้าง แล้วก็ใช้ในทำการเกษตรพวกเป็นค้างนะครับเป็นค้างพวกบวบพวกถั่วพวก อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้ครับ ส่วนใบไผ่พวกนี้ครับ โปรเจกต์ต่อไปเราจะทำเป็นปุ๋ยหมักดินปลูกนะครับ ที่เขาขายกัน7ถุงร้อย พวก ถุงละ25อย่างเงี้ยเราจะทำให้ดีกว่าเขาเพราะว่าใบไผ่ ประโยชน์มากกว่าใบ อะไรนะที่เขามาทำใบสำสาหรืออะไรนี่แหละที่เขามาทำ ส่วนเราจะเอามาทำการหมักภายใน1สัปดาห์พลิกกลับไปมาแล้วเราจะได้ดินปลูกนะครับ ใบไผ่เนี่ยคุณประโยชน์เยอะครับผม ส่วนพวกลำไผ่หน่อไผ่ในเวลาหน้าฝนเราก็สามารถเก็บขายหรือว่าเอามาแกงหน่อไม้กินหรือว่าทำเมนูผัดหน่อไม้อะไรพวกนี้ก็ได้ครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูที่อื่นกันต่อ